สวัสดี FC ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ดินใหม่นั่นเองนะคะ เราอยู่ที่ดิน ใหม่นั่นเองนะ FC อุ้ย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 นะคะเราก็มารดน้ำต้นมะม่วงโอ้โหออกดอกเยอะมากเลยนี่ ปีนี้เราคงจะได้กินผลผลิตจากมะม่วงแล้วงานนี้เขาเรียกว่าปลูกไม่กี่ปีก็ได้กินแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดูสิ โอ้ เริ่มออกลูกแล้วพี่น้อง นะนี่ฮะเราต้องรดน้ำเพราะว่าถ้ามันออกดอกอะไรแล้วเนี่ย เราต้องมารดน้ำให้มันเนาะ FC เพราะเราจะได้กินด้วย ไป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  โอ้ยนั่นก็เริ่มออกยอดใหม่แล้ว นี่พี่น้อง มะม่วง ดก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 ด ดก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 โอ้โหดูดอกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง ดูฮะมันขึ้นดอกขึ้นยอดนะพี่น้อง นู่น นี่นะคะคุ้มเลยนะคะ 2,500 <laughs> นะซื้อมาพร้อมปลูกนะให้เขาปลูกให้นะคะ FC นะให้เขาปลูกให้นะ 2,500 นะ ถ้าเจ้าของเขาดูอยู่เนาะเขาคงจะภูมิใจเนาะ นี่ค่ะ โอ้โหดกมากเลยทุกคนดู นี่นะคะช่วงนี้นะคะ นะ ช่วงนี้มะม่วงนะคะที่ไหนก็ ดกจริงๆนะ ดกมากๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเรารดน้ำกัน ดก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 เด้อลูก ลูกจ๋าสักวา ดกดกดดกดกเด้อ ตรงหน้ามันไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นโอ้อันนี้ออกดอกแล้วพี่น้อง โอ้ เริ่มมีดอกแล้ว ไวมากไวมาก นี่นะคะ เริ่มมียอดใหม่ยอดใหม่มาแล้ว ดกดกดกดเด้อลูกเด้อ อันนี้ต้นลิ้นจี่ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะ อันนี้ลิ้นจี่นะ FC อันนี้รอดไม่รอดก็ขอให้รอดเด้อ ขอให้รอดเด้อ ดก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  ก็ปลูกไม่กี่ต้นนะคะทุกคน อันนี้ก็ FC บอกทำไมไม่ปลูกต้นขนุนด้วย นี่ขนุนอยู่พี่ นี่ขนุนหลังบ้านนะนี่ นี่เป็นต้นขนุนอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ขนุนเพชรพันราชา ก็มีต้นขนุนต้นมะม่วงนะคะ แค่นั้นเอง ต้นลิ้นจี่นะคะ จ้ะก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะคะจ้ะเพราะว่ายังไม่ได้สร้างบ้านนะคะ ต้องสร้างบ้านก่อน อันนี้เรารดเขาหรือยัง ดกดกดกเด้อ ดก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 เด้อดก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  ดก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 ด ช่ำๆกันเลยทีเดียว ชุ่ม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  ต่อไปเราก็จะไปเน้นตรงต้นใหญ่ เราเน้นต้นเล็กไปแล้ว ต่อไปเราจะเน้นตรงต้นใหญ่นะคะ ตรงนี้ด้วย มีต้นผักเล็กด้วย เล็ก เออเอา เกิดสวยๆเด้อผักเล็กเด้อ ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ดกดกดดกดดกดกลูกเด้อ ไป เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ FC นี่นะคะ เป็นต้นแรกเนาะที่เขาเรียกว่า รอดูผลผลิตนะคะว่า มันจะมีผลให้เราเยอะมากขนาดไหน นะต้นนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้สั่งมาพร้อมปลูก 2,500 นะคะ FC นะคะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ตัวเองนั้นสามารถปลูก นะคะแล้วมันขึ้นแบบนี้ได้นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะ ที่แอดแอนปลูกต้นมะม่วง <laughs> นะคะตั้งแต่เกิดมานะยังไม่ได้ปลูกเลยนะมีแต่พ่อแม่ปลูกต้นมะม่วงที่บ้านนะจ้ะว่าแอดแอนไม่เคยปลูกเลยเพิ่งมีที่ดินตรงนี้แหละที่เราปลูก นะคะต้นไม้เป็นของตัวเองนะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะก็ฝากชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอนเฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อที่จะนำเงินมาสร้างบ้านที่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ FC ทั่วโลกสวัสดีค่ะ